ขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะค่ะ
ก้อนเงินก้อนคำก้อนทอง
ตามต่อพ่อรัตเนาะค่ะเนาะเขามาแล้ว เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อรัฐครับผมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
อ่าสวัสดีครับ กี้ไปทำธุระมานะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกว่าจะมาต่องวดนะครับโอ้ยไม่ไหวเป็นไข้นะครับผมเพิ่งดีขึ้นนะเพิ่งหาย
ฮะ ครับครับอืม
ก็เลยเอามาหาพ่อใหม่
อ่าดีแล้วดีแล้วมาแล้วได้แล้วก็
ครับ
ชักไว้รอไว้อยู่
โอ้
เขามาถามหลายสายเลยบ่บอกว่าตอนตอบไป
เขาเขาเขาโทรมาอยู่บอกพ่อ
ครับโทรมาสี่สายละ
โอ้
ยังมันมันเขาเลยบอกว่าไปยังบ่สัตว์แต่ว่าเห็นแล้วยังมันบ่สัตว์ก็เลยว่าจังซี่ เดี๋ยวอีกจักมือสองมือก็สิฮู้จักก็เลยว่าจังซี่
ครับ
อืม ผู้ พระตะปิโลกก็มี
โอ้เขาเขาโทรถามพ่อ
ครับเขาโทรถามก่อนเขาเลยเอาเบอร์ไม้เบอร์ไว้ก็เลย
อ๋อ
ครับองค์ปอเห็นของเพิ่นลงว่าเพิ่นว่าเพิ่นเว้า
ครับ
ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวจะค่อยฟังค่อยเบิ่งกันนะ
กี่งวดนะพ่อสี่งวด
สี่ครับสี่งวดครับ
สี่งวด
ครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้า
งวดนี้งวดที่ห้า ห้าสี่งวดนี้เราไปอยู่ไหนมาเนาะ
ครับ
แต่งวดเมื่อกี้เนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่องวดที่แล้วเราตามอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เข้าตรงๆเลยเนาะเป็นเลขความฝัน
ครับ ความฝันครับ
แล้วก็เลขของ
ครับไอ้ไอ้ข้าง
น้อง น้องคางคก
ข้างโคกแล้วก็ไอ้นี่ละเพิ่นของเพิ่นนี่ละเพิ่นก็ดีมันมีอยู่สามตัวอยู่นี่
ครับ
อ่ามีก็ใส่สายยาให้ว่าก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
ครับ
โอ้
เงินก้อนคำคำให้ได้จักไหหนึ่งใหญ่ๆเด้อก็เลยว่าจังซี่
ครับ
เงินทองให้มันเต็มไหนั่นแหละจะโซ่ไว้นะว่าว่าบอก
อืม
ไม่เท่าในก็ห้องดิ
ครับ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบอยู่นี่ เอาเอาห้องห้อง ห้องก็จะเป็นโชคดีเลยว่า
ครับ
แจ้งไว้ให้
ไอ้ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำนะโอ้หักขนาดเลย
ครับ แต่เงินกับทองกับคำ
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุขคอนโดสบายคอนโดบ่ต้องห่วงมักสีแดงเครื่องก็จะเฮ็ดพ่นให้จ้ะ ในคอนโดของแท้
<laughs> อืมเอาแล้วทีนี้ขอสอบถามนะครับปูหลุบเราเดี๋ยวนี้พ่อยังเห็นอยู่ไหมครับพ่อ
บอก บ่เห็นครับเดี๋ยวนี้บ่เห็น
ไม่เห็นเลย
บ่บ่ได้เห็นเลยแต่ว่าแห่ง แห่งความฝันแห่งแห่งมันจริงอยู่แห่งมาหาอยู่แต่ว่าแห่งแห่งเป็นคล้ายๆคือจัง คือจังพระนี่ล่ะคือจังเพิ่นใส่ โม่งใส่จีดีกันจังซี่ล่ะมันใส่กระโจมหัวนี่โดดๆก็เห็นเด้งเด้
พ่อเคยเห็นเหรอครับหรือว่าเห็นในฝัน
เห็นในฝันไหม
โอ
เคย้เคยเห็นในฝัน
ครับ
เท่านั้นแต่ดีนี้ก็บ่เคยเห็นดอกก็ว่าก็เพิ่นก็แนวเพิ่นหูแก้งตาที่เพิ่นก็สิเบิ่งลูกหลานตัวละ
ครับ
เออผู้เอาเอาทำดีเฮ็ดดีเออเอา มีความซื่อสัตย์เว้าจริงทำจริงเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่เลยแหมผมคิดว่า
อืม โอ้
อืม เฮ็ดตามเฮาเฮ็ดเป็นคือเฮาตามเฮาเฮ็ดได้ล่ะก็สิบอกไปจังซั่นเด้เออบ่ว่าเอาตัวนั้นเอาตัวนี้ดอกว่าได้จังไดว่าจังซั่นตีเอามักเก่าบ่มักก็บ่เอา
โอ้
อืมจังซี่นะ
ปู่อะไรนะเขาเรียกว่าปู่ลุบ
ปูรูปทมกอก
ทมกอก
ครับปูรูปทมกอก
เป็นเป็นชื่อท่านเนาะ
ชื่อท่านเพิ่นแต่
อืม
สมัยผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นมาจังซั่นแหม
ครับ
อืม
เป็นเป็นภูมิเจ้าที่
ภูมิเจ้าที่
ที่ว่ามาบอกเลขพ่อแม่นๆเนี่ยเนาะ
ครับครับ
เคยเคยแบบมากสุดนี่เคยบอกถูกกี่งวดพ่อมากสุดเลยนะ
ไปถูกไปเรื่อยๆแหมจะจะจะปัดมาอยู่ยายก็ถูกบ่ผัวถือกับเมียถือจังซี่นะครับมันเอาแน่นอนบ่ได้จังซี่นะ
โอ
เฮาก็บ่ได้จำว่าคนนั้นถือแล้วลูกถือแล้วยายถือจังซี่นะแต่ตัวนั้นมาใคร
้ ท่านจะไปเข้าฝันอย่างนี้เหรอครับพ่อ
มันเข้าเข้าฝันจังซี่
ครับ
นี่ล่ะก็เขาจังซี่แล้วก็มาเหมือนกันยายมานอนก็ได้ก็ได้แล้วก็ซื้อของเราไปถือฟังก็ถือเดี๋ยวนี้ว่าก็บ่ใครนั่น
มานอนที่นานี่แหละครับ
ครับก็มานอนหน้าไล่ถือด้วย
อืม
พอถือดูอยู่แต่ว่ามันบ่ถือหลาย
ครับ
อืม
ส่วนมากจะบอกเขา
ส่วนมากจะบอกเขาบอกบอกไปแล้วผู้ถือถือกับผู้ผู้มาเก่าผู้โอ้ยจะว่าเขาซื้อทำแต่ว่าว่า
มันอยู่ที่ดวงเลยนะพ่อเนาะ
มันอยู่ที่ดวงความ
ครับบอกเขาไปเขาก็ไม่ซื้อเหมือนงวดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ถ้าถ้าถ้าอันถ้าพวกไอ้อันพวกพ่อแม่ข้างโคกมันนี่พวกอันนี้ก็เพิ่นหัวก็มาดิ
ครับ
อืม
แต่กี่บ่มีดิ
อ้าวไม่มีเหรอครับ
อืม
บ่เนี่ยที่หางวดนี่ก็ห้องมาเพราะมันบ่สนใจซิดิมาอยู่เนี่ย
เออ ครับ
แต่ถ้าไปตอนนี้ปล่อยตอนหาที่ซี่นี่บ่มีดิ
ครับ
เงียบนี่ความฝันเขามาประกอบซื่อๆ
เออ
ต่อมานี่มามาปีนี้ละรู้สึกว่าเพิ่นมาจะหลายงวดแต่ห้องแต่บ่บ่สนใจนะ
ครับ
ห้องบ่สนใจก็พากันเฮ็ดตั้งงานจัดการเผาถ่านมายังบ่ฟังเพิ่นบอกก็เรียกว่าเจ้าของก็ฝันฝันอยู่แต่ว่าบ่บ่บอกแต่ว่ามันเป็นยังไงว่าเจ้าของสิเศร้าว่าเจ้าของสิเศร้าซื่อเศร้าเล่นมันมันเป็นยังไงก็ฝันก็บอกไปเรื่องเกี่ยวก็ถือเรื่องเกี่ยวก็บ่ถือที่แรก
ครับ
พ่อเขาก็คักห้องอยู่ก็เลยโอ้ยลองมันก็น่ามันสิแม่ก็เลยไปจับเบิ่งก็ได้เห็นก็ได้ไปซื้อครับก็ได้ไปซื้อเห็นก็ก็ซื้อโพดๆตัวเดียวจ้าๆก็คักหน้าไปล่างไปล่างบนเป็นบนวางสิแล้วเนาะ
เออ เห็นเลขขึ้น โอ้ ครับ
ก็ไปซื้อมันเป็นออกมันเป็นตัวกลับซื้อถือบ่ได้เงินดีไหม
คือบ่กลับบ่กลับติ
ทีนี้ บ่กลับคือมั่นใจมันเห็นจังซี่เลยคือบ่
โอ
อ
คือเอาไป
้
ื
ถึงสิเลยนะ
ม
ก็ว่าเฮ้ยนี่สิสิบ่ได้กลับสิบ่ได้เป็นหลายตัวนะก็เลย
ครับ
ใส่อย่างเดียวเลยล่างคือล่างบนคือบนจังซี่
ครับ
ออกมามัน
มันกลับ
มันกลับขึ้นบนลงล่างถืออยู่ว่าแพ้แต่มันบ่ได้เงิน
อื
นี่นะ
ม
ผู้เขาเข้าไปซื้อผู้ขายเพิ่นว่าคือจังแม่นคือจังสิเก่งคักแต่ว่ามันเห็นจังซั่นก็ซื้อแต่ซั่นนั่นว่า
ครับ ครับ
มันก็เลยนำมาเป็นสี่งวดงวดที่สี่เจ้าข่อยมาได้เด้
โอ้โห
ก็เจ้าข่อยมากลับไปกลับกลับส่วนหน่อยก็น่ะไปแม่ได้หลีบัดนี้คันบ่กลับมันตับแตกกันวางสิล่ะคนว่าลองลองไว้เพิ่นมันเลยมาอีหลี
เออ ครับ ครับแล้วรอบนี้ฝันหรือยังครับพ่อ
รอบนี้ฝันแล้ว
ฝันว่ายังไงพ่อ
ฝันที่ต้องงวด
อืม
ฝันว่าเป็นเห็นเห็นเห็นเฮียนแต่ว่าไม่เฮียนใครๆคือเธอคือห้องแถว
ครับ
ห้องแถวนี่ เพิ่นจะปิ้นปิ้นหน้าห้องแถวไปทางทิศตะวันออก แต่พ่อพ่อพ่อจะปิ้นหลังทิศตะวันออกเลี้ยวไป เห็นเป็นสอง สองห้องสามห้องนี่ละเนี่ยเป็นแถวไปคือเพิ่ง
ฝันนะครับ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ มาอะไรเงี้ยประมาณ ห้องนี้ประมาณสี่เมตรหรือห้าเมตรห้องนี้ก็สี่เมตรหรือห้าเมตร ในความฝันเด้
ครับ
เบิ่ง แล้วบัดนี้ห้องทางขวามือเนี่ยเนี่ยทางขวามือเนี่ยห้องเขาเบิ่งสินะ มันจะเป็นหนาสิมั้ยแล้วนี่ขวามือเนี่ย ขวามือเนี่ย ห้องขวามือนี่ผู้หญิงกับผู้ชายซิ่งกันจนแน่นไปดิสีแย่งกันเข้าไหมนี่ไหม
เข้าห้องนี้นะครับ
ห้องนึงครับห้องแรกห้องขวามือห้องเนี่ยห้องขวามือห้องนี่เขาเป็นน้ำอีเนาะห้องขวามือนี่
ครับ
ห้องถัดก็มาเป็นเป็นห้องห้องนี่สี่เหลือประมาณเห็นคนที่สามคนผู้ชายเนี่ยห้องถัดกันมานี่ สามเลยที่มีจอโทรทัศน์จอปากเอ้ย
เออ
ตั้งเธอเลยเยอะคือจะคว่ำขึ้นอย่างนี้เนี่ย
ครับผม
มาละ บาดนี้เอ้าห้องนี้เป็นยังก็เบียดผู้หญิงผู้ชายเป็นยังเบียดกันเขาคักแก จนแน่นเท่านี้ก็เลยว่าจังซี่มาบัดห้องนี้มีสามคนแต่ว่าจอบักน้อยจอโทรทัศน์คือจอนี่เบียดเขาใหญ่ๆเธอเลยเยอะบ่ทันเปิดหยังจอนี่ใหญ่จ้าก็เลยวางสิ บาด ไปย่อมา มาฝันเอาไปมาหูเมีย จำได้ติดตาเลยบัดนี้ เจ้าของก็เลยมาคิดบัด มาคิด อันนี้ห้องนี่บัดนี้
อา
ออกออกแต่บ่ทันไปจับ
ครับ
แต่บ่ทันรู้จักว่าอยู่กับเพิ่นตัวใดนั่นสินะ
ครับผม
ตัวตัวแม่นี่
ครับ
ก็เลยตั้งชื่ออ่า อ่าก้อนเงินก้อนคำก้อนทองสามตัวละ
โอ้ ครับผม
ผมผมบอกเพิ่นในนี้นี่สิละ อ้าวคันคันที่แม่นี่ดีก็ให้ห้องดูอ๊อบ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  ผมเลยมาไปจับผมเลยมาแปลของผมเนี่ยบัดนี้
ครับ
ผมเลยมาแปลว่า เธอบอกมานี่เสา ห้องนี้ประมาณสี่เมตรหรือห้าเมตรผมเลยมาตีเดี๋ยวนี้ คือคือต้องซิ่งกันระหว่างสี่กับห้านี่สิซิ่งกันสีเขาไทยไหม
ครับ
สีเขาตัวไทยนี่มันจะเป็นห้าหรือสี่เดี๋ยวนี้ผมเลยมาตีไว้สี่ห้า
อา
เดี๋ยวนี้
ฮะ ตีไว้ตัวไหนนะ
สี่ห้า
ตีสี่ห้า
ผมเลยตีตีสี่ห้าเพราะว่าตัวนี้มันผู้ชายกับผู้หญิงเด้
ครับ
มันจะเบียดกันเขาบ่หากับสี่กับมาตัวไทย
อื
เนี่ย
ม
บ่หากับสี่เพราะว่าเบียดกันเข้ามาเด้
ครับ
เห็นแต่ผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าห้องนี้มีผู้ชายป่ะนี่ ผู้ห้องต่อไปนี่ผู้ชายสามคนผู้ชายนี่จะเป็นน้ำหาแล้วคือจะหาสี่หาบอกเนี่ย
ครับ
แล้วก็ห้องสี่ห้องห้าสินะ
โอ
แล้วมาตีร่วมแต่บางว่าจับท่านแม่ทีวีเบิ้งเดี๋ยวนี้มีตอนนั้นความฝันอยู่มาหูเมียนอนบ่หลับตีสาม
้ ครับ
นางขึ้นมาเฮ็ดเหรียญมั้ง
เออ
ว่าอะไรเบิ้งมันเป็นจะเป็นมา สี่กับหานี่เบียดกันมาซิ่งกันเขานี่ ตัวนั้นก็เป็นตัวนั้นก็มีสี่อยู่แล้วตัวนี้มันซิ่งกันเขาเห็นผู้หญิงกับผู้ชายซิ่งกันเขาจนยันห้องนี้
ห้าสี่ห้าบ่ ห้าสี่ห้าบ่พ่อ
ครับ
เอาไอเบอร์ห้องเขาไม่มีเหรอครับพ่อ
บ่มี
ไม่มีเบอร์ห้อง
บ่มีมันเป็นหนองแถวเปิดไว้คือห้องขายของอยู่เป็นคือเพิ่มออกมาคือหนาสิแหละผมมานี่ห้องนึงห้องนึงสิแหมผมมาเดี๋ยวไปแต่คงจะว่าควบควบมันสิคงจะว่าบ่สี่กับห้าเมตร
ครับ
อ๋อ
เออ
เหมือนในลักษณะแต่ว่าห้องนั้นเต็มบัดห้องนั้นผู้หญิงกับผู้ชายแน่นกันคือจังแน่นคือจังหยังดันกันเข้าไหมห้องนั้นห้องห้องชุดมือขวามือนี่
ผู้ชายกี่คนนะ ครับ ครับ
ห้องทัดกันมานี่หน่อยบังแต่ว่าเห็นตัวผู้เฒ่าตัวบักเก้บ่เลยว่าตีไว้ห้องแถวก็ห้องแถวล่ะ
อื ม
อืม
มันเป็นอยู่สองห้องสามห้องได้ห้องนั้นมันมันมันว่างอยู่แต่ว่าห้องห้องขวามือนี่คนนี่กับผู้หญิงนี่แน่นซิ่งกันเข้าไหมซิ่งกันเข้าห้องนี่แต่ว่าห้องนี่เห็นอยู่สามคนนี่แต่ว่ามีตัวตัวตัวบักเก้เพ้อเวอร์อยู่
อืม
อืมครับ
มีอยู่สามคนผู้หญิงผู้ชาย
อืม ผู้ผู้ชายผู้ชายสามคนที่ทางพี่
อืม
ในห้องเดียวนั่นห้องนั้นแล้วมีจอโทษตัวปะไงนั่นแต่ว่าห้องนี้ผู้หญิงกับผู้ชายนี่เบียดกันเขาเขาก็จะไปซื้อของก็อย่าง
อื
ดันกันเขาสิแม่
ม ค่ะ
ครับผม
เต็มซองนี่เลยผมว่า
สิบ่หาสามซะบ่ล่ะ
เอาจะได้ <laughs> จะเอาออกไปผมก็จะตีออกไว้เฉยๆคือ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 ขันขันสามขันมานี่เป็นสี่ไทยห้าไทยสามไทย
อืม
อืม
ครับ
ห้าสามสี่สามอย่างนี้บอกพ่อ
เป็นไปได้แต่ให้เจ้าให้เจ้าเอาตัวนี้แม่ตัวนี้มาประกอบกันป้อม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งนี่อันนี้ในความฝัน
โอ้อันนี้ความฝันไปก่อนเนาะวันนี้เนาะ
ความฝันไปก่อนครับ
อืม
โอ้
อืมอยู่ในความฝัน
ครับเดี๋ยวให้พ่อถ้าเสร็จภารกิจอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเราค่อยมาดูแม่อันนี้กันเนาะ
อืม ครับ
วันวันนี้จะไปทำอะไรนะฝันของคุณพ่อนะครับผมนี่นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสี่งวดแล้วนะพ่อเนาะ
ครับสี่แล้ว
อืมครับผม
แต่ว่าถึงติดสี่บ่สี่ติดอยู่เนาะ
ครับ
สี่กับสามติดห้า
อืม
แม่นอยู่
เอาเป็นแนวทางนะครับ
ผู้หญิงผู้ชายแย่งกันเข้าห้องเนาะพ่อเนาะ
แนวทาง ครับครับห้องก็ยังห้องหาห้องหกนี่ละ
อืม
นี่จะก็ว่ากันไป
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอันเก้าเก้าไปก่อน
ครับ เข้าเข้าไปก่อนครับ
เออเป็นแนวทางความฝัน
ครับ